สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับ จะพามา ดูนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่ชอบเปลี่ยนผ้าเบรกเนาะหรือว่าลืมเปลี่ยนผ้าเบรกหรือว่า ดื้อนะครับ ข้อที่3จะเรียกว่าดื้อก็ได้หรือแบบยังไงล่ะ ผ้าเบรกหมดได้ยินเสียงแต่ไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ บอกเลยนะครับผมเจ็บหนักครับผมอันนี้ แต่เคสนี้ไม่เจ็บหนักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าซื้อของใหม่ของแท้มือหนึ่งนี่ก็คือเจ็บหนักเลย แต่เนี้ย ใช้อะไรมือสองแท้มือสองนะครับ อันนี้เป็นของฟีโน่นะครับ เป็นแม่ปั๊มฟีโน่ คลิปที่เคยลงไปนะครับ มันจะเป็น ผ้าเบรกอ่ะ มันบางบางจนเห็นเหล็กเลยเหล็กก็บางนะครับ ผ้าเบรกนี้คือหมดไปเลยนะครับ แล้วมันไปกินลูกสูบปั๊มนะครับ จานกับลูกสูบปั๊มมันเสียดสีกันนะครับ ทีนี้ ปั๊มตัวนั้นพังเลยครับ ถามว่าเสื้อปั๊มพังไหมไม่พังครับ แต่ว่าลูกสูบเสียพัง มันหาซื้อไม่ได้ครับ ทีนี้ปัญหาคือมันจะหาซื้อมาซ่อมเฉพาะจุดไม่ได้ มันต้องซื้อยกลูกนะครับ ผมอันนี้คือเจ็บหนัก แต่อันเนี้ยดีที่เลือกใช้ของมือสองนะครับ ผมอันนี้ก็ราคาจะซอฟลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ผม ชุดนี้จบอยู่ที่พร้อมไล่น้ำมันพร้อมผ้าเบรกใหม่ พร้อมตัวปั๊มจะจบอยู่ที่580 บาทนะครับ จากของใหม่ รวมไล่น้ำมันนะครับ ไม่รู้ว่าของใหม่เขาก็ไม่แถมมาหรอกครับผ้าเบรกมันจะอาจจะมา เปลี่ยนผ้าเบรกเอานะครับ อันนี้ก็จะจบอยู่ประมาณน่าจะพันขึ้นนะครับ ผมไม่ถึง1,200 1,300แล้วครับผม ไม่ใช่ไม่ถึง1,300แต่อยู่ในเรทนี้แหละครับ ผม มันก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่อะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ได้ยินเสียงผ้าเบรกมันดังแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ ผมคุณจะเจ็บหนัก เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกสูบเบรกอีกครั้งหนึ่งถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วหรือไม่ได้ดูนะครับ นี่ มันจะกินไปอย่างนี้ครับ มันเอียงนะครับ ผม เอียงเลยนะครับ เบรกไม่อยู่นะครับ อย่างนี้หายไปครึ่งหนึ่งอย่างนี้เบรกไม่อยู่นะครับ ผมเคยเจอเวฟ110ไอไม่เอียงขนาดนี้ครับ ผมแต่ เอียงหน้าไม่เรียบก็คือนิดนึงคือเบรกไม่อยู่เลยครับ ผมหมดประสิทธิภาพไปเลยนะครับ ขนาดลูกสูบก็จะประมาณ 33.5 นะครับ 33.5 มิลลิเมตรนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับคนที่ ใช้งานรถไม่ยอมเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผม ในขณะที่ผ้าเบรกหมดแล้วนะครับ หรือมองดูก็ได้ครับ ถ้าผ้าเบรกใกล้หมดเนี่ยเอาเลยครับเปลี่ยนเลยนะครับผมไม่ถึง150 บาทครับอย่างแพงสุดไม่ถึง150นะครับผม อย่างร้านผมจบอยู่ที่เฉพาะเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ อยู่ที่ประมาณ130 บาทก็คือ ล้างเคลียร์ใหม่หมดนะครับ ล้างอัดจระบงจระบีเคลียร์รับประกันด้วยว่าเบรกไม่ติดแน่นอน ถ้าเบรกติดภายใน 5 วันนี้ก็คือเอาเข้ามา ให้ทางร้านรับผิดชอบได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในราคา 130 บาท แถมประกันให้ด้วย 5 วันนะครับ สำหรับร้านอื่นไม่รู้ทำยังไงผมไม่รู้นะครับผมแต่ร้านผมเป็นอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะมองว่าแพงอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ ลืมเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ